สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ตักก็จะมารีวิวนะคะ ตัวไล่นกนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่มันเป็นเหมือนแท่ง เอ่อแท่งแก้วนะคะ ที่มันเป็นแบบ เวลาที่เรา ถือไว้อย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้รู้สึกว่าลายตาเนาะเขาบอกว่ามันสามารถไล่นกได้นะคะ ตักก็เลยไปซื้อมา แล้วก็ทดลองแขวนเอาไว้นะคะ ซื้อมาจาก Shopee ห้าสิบ บาทได้ สิบ อันนะคะ อันนี้นะ ก็เลยเริ่มแขวนตั้งแต่เมื่อวานนะคะ อันนี้คือแขวนไว้นะคะ นี่ดู ตักก็แขวนไว้นะคะ สิบ อันนะคะ ก็ตกอันละห้าบาทนะ นี่นี่ ตักก็เลยจะมารีวิวเพราะว่ามันได้ผลค่ะทุกคน คือบ้านตักเนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นฝ้านะคะ กล้องช่วยสาดขึ้นไปข้างบนหน่อยค่ะ ตอนแรกมันจะเป็นฝ้าเพดานเลยนะคะ แต่ว่านกเนี่ยมันมาทำรังแบบว่าทำเต็มเลยนะคะ ต้องมาแกะฝ้าออกเนี่ยค่ะ ต้องมาแกะฝ้าออกหมดเลย เพราะว่านกมาทำรังคือรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว แต่พอแกะฝ้าออกนกมาเยอะกว่าเดิมก็เลยต้องสรรหาวิธีทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งหุ่นไล่กาลูกโป่ง นกมันไม่หนี อันนี้นะคะ เอามาแขวนไว้เมื่อวาน ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้แทบจะไม่มีนกกระจอกบินมาเลยค่ะ ถือว่ามันได้ผลนะคะ ก็เลยเอามาแบ่งปันแล้วก็แชร์ให้กับคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ลองไปซื้อมาได้นะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวตั๊กจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ว่าสั่งที่ไหนนะคะ อันนี้ตั๊กสั่งจาก Shopee นะ ห้าสิบ บาทได้ สิบ อันเลยค่ะ ได้ผลไม่มีนกมาเลย รู้สึก happy มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเจออะไรดีๆ เด็ดๆอีกนะคะ ตั๊กก็จะเอามารีวิวแล้วก็แชร์ให้ทุกคนฟังค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมไปสอยมานะคะ ห้าสิบ บาทได้ตั้ง สิบ อัน เดี๋ยวตั๊กจะไปซื้อมาเพิ่ม จะเอาแขวนให้ทั้งหมดเลยนี่ค่ะ ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ